หน้าแล้งมา บ่มีน้ำใช้ในฮั้วในสวน ปลูกหญ้า ปลูกบักพริก ให้งัวให้ควาย เจาะน้ำใช้ในครัวเรือน ติดต่อมาครับ ทีมงานสมเกตบาดาลรุ่น 24 ไอ้หนุ่มหน้ามนคนราศี สมเกตกับลูกชายใหญ่คนเดียวกันครับ พ่อกับลูก ติดต่อมาครับ มีงานมีซุมื้อครับ งานเป็นราคาแบบเหมาบ่ อุปกรณ์ทุกอย่างของช่างเบิด ราคาบ่แพงครับ พี่น้องเอื้อมถึงได้ ราคาหลักพัน โทรมาคุย ทักมาคุยได้ครับ ของดีของแท้จากเมืองราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ ฝากกดติดตามในช่องยูทูบของลูกชายใหญ่นำเด้อนะครับเด้อ เป็นกำลังใจ เว้ารัวๆ บ่แม่นหยัง ลิ้นแข็งครับ บ่กินเหล้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ พี่น้อง